อั้ม พัชราภาประกาศถึงช่อง7หลังอยู่มานาน 25 ปี เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนางแบบมากความสามารถที่หลายคนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีสำหรับสาวอั้ม พัชราภาชัยเชื้อ ดารานักแสดงที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมาอย่างยาวนาน เธอเป็นถึงซุปตาของวงการบันเทิงเลยทีเดียว ทางด้านสาวอั้ม พัชราภานั้นถือว่าเป็นดาวค้างฟ้าโลดแล่นอยู่ในวงการมานานหลายทศวรรษ แต่กระแสความฮอตของเธอก็ไม่เคยลดลงไปสักนิด และแน่นอนว่ายุคสมัยเปลี่ยน ดาราหลายคนนั้นโบยบิน ผันตัวเป็นอิสระ โดดรับงานทุกช่องทุกค่าย แต่สาวอั้มนั้นยังยืนหนึ่งอยู่กับช่อง7ไม่ไปไหน ล่าสุดเธอได้โพสต์ภาพคู่กับเพื่อนซีสาวยุ้ย เพื่อนที่คอยเคียงบ่าเคียงไหล่อั้ม อยู่ช่อง7มานานตลอด 25 ปี พร้อมระบุข้อความที่ว่า ยินดีกับป้านะคะ อยู่ช่อง7มายาว 25 ปีแล้ว อยู่ไปนานๆเลยนะ อย่าเพิ่งโดนไล่ออกนะ ขอช่อง7โปรดพิจารณาให้โบนัสป้าและอั้ม อยู่มายาวนานขนาดนี้ค่ะ